โอเคอยู่ นะครับ สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็พามาชม นิวฮอลแลนด์ 3.6 นะครับ MU55 ตัวพลิ้วนะครับตอนนี้ พลิ้วจัดเลยครับ ดินก็ค่อนข้างจะนุ่มๆนิดนึงครับ สุดยอดครับ นะครับของเขาเนี่ยมัดทุกก้อนครับ ของผมนี่โอ้โห นะครับ ของเขานี่ผมมาตรฐานเลยครับ แน่นเปี้ย แป๊บเดียวได้10 กว่าก้อนแล้วครับ นี่ครับใบมีดคมนะครับใบมีดคมก็จะตัด เชาะแบบนี้นะครับ คนนี้ก็ <coughs> เป็นอาจารย์ผมคนนี้นะครับสอนผม ซ่อมเครื่องอัดฟางนะครับ พี่แกก็เล่นมา เกือบ20 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ5 โมงเกือบ6 โมงแล้วครับ ค่อนข้างที่จะเย็นแล้ว ปมเชือก สวยครับมาตรฐาน นี่ครับสโตกก้อนฟางนะครับ ก็ สโตกถี่ก็สวยนะครับฟาง
ตอนฟางรถอาจารย์ก็เหี่ยวๆนิดนึงนะครับ ขาเคี่ยวมันสึกเยอะนะครับ ขาเคี่ยวหน้า อาจารย์บอกนะครับ ก็ต้อง มีเวลาก็ต้อง ใช้ไปสักพักนึงนะครับ ค่อยเปลี่ยนใหม่ครับ อาจารย์บอกขาเคี่ยวหมดนะครับหน้า
เนี่ยครับ รถใหญ่อัดฟางมันก็ จะดีตรงนี้นะครับคือเจอฟางหนาๆคือเหยียบคลัตช์ ฟรีเครื่องก่อนครับ ถ้าเป็นรถเล็กเหยียบคลัตช์ก็ PTO หยุดทำงานนะครับ มันก็จะ เสียอย่าง รถใหญ่มันจะดีอย่างนี้ครับ ไวครับวิ่งหลังถนนก็ไวครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องน้องนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ